สวัสดีครับกลับมาพบหนึ่งแล้วนะครับห่างหายกันไปนานเลยนะครับและตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง nongneungnarak นั่นเองนะครับโอ้หายไปนานเลยนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของปี 2023 นี้นะครับวันนี้นะครับหนึ่งจะมารีวิวถังป๊อปคอร์นนะครับของหนังมาเวลนะที่เพิ่งเข้าใหม่เลยก็คือเรื่อง Ant-Man นั่นเองนะครับ ภาคนี้ Ant-Man เป็นภาคที่ 3 แล้วเนาะเขามีถังป๊อปคอร์นออกมานะครับหนึ่งก็เลยได้ไปซื้อมานะครับคือตัวนี้นี่ ดูออกไหมว่าตัวไหนตัวไหนเอ่ยตัวไหนเอ่ย เพราะว่ามันจะมีถังนะครับถังป๊อปคอร์นของ Ant-Man ภาคเก่าเนาะภาคแรกมาไม่ใช่ภาคแรกภาค2นะครับภาค2แล้วก็มีภาค3ออกมาอีกเดี๋ยวเรามาดูเปรียบเทียบกันเลยดีกว่านะครับแต่ก่อนที่เราจะ ไปดูแบบละเอียดละเอียดกันนะครับก็ฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หนึ่งด้วยละกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลย นี่วันนี้นะครับหนึ่งมีมาเปรียบเทียบให้ทุกคนดูด้วยเนาะเอา เนี่ย จะบอกไงเดียเอา อันนี้ก่อนละกันอันนี้คือ ของเก่านะครับก็คือนี่ Ant-Man and the Wasp นะน่าจะเป็นของภาค2เนาะ ซึ่งอันนี้ปี 2018 นะครับอันนี้ของ 2018 นะเห็นไหม 2018 อันนี้เป็นของ SF นะครับ SF Cinema นะโอเค และก็มาถึงของใหม่นะครับของใหม่ของปี 2023 นี้คือตัวนี้เลย อันนี้เป็นของค่าย major นะครับใช่ไหมนี่เป็นของ major Ant-Man Quantumania นะของ major นี่ไหม ลักษณะโดยรวมภายนอกนะ เหมือนกัน เดี๋ยวขยายกล้อง เดี๋ยว ลักษณะโดยรวมภายนอกไซส์ขนาดรูปทรงเหมือนกันหมด ไม่แตกต่าง นี่ ดู ด้านข้างเหมือนกัน ด้านหน้าเหมือนกัน ด้านล่างเหมือนกัน มองจากด้านบนก็เหมือนกัน แต่นะครับแต่เหมือนว่า เขานะครับได้ทำการ reprint เนาะถ้าเกิดมันเรียกว่า reprint หรืออะไรอะ ผลิตใหม่อีกรอบนึงโดยใช้ที่เหมือนว่าใช้เบ้าหล่อมันเก่านะมันก็เลยได้รูปทรงเหมือนเดิมเลยนะครับแต่นะครับแต่การลงสีเนี่ยแตกต่างไปจากเดิมนะอ่ะมาดูกันใกล้ๆเลยเนาะอันดับแรกเลยตรงนี้ ตรงเขาเห็นไหม อันนี้นะครับเป็นของ SF ปี 2018 อันนี้เป็นของ major ปี 2023 นะครับจะเห็นว่าของ major เนี่ยมีสีแดงๆเพิ่มขึ้นมาตรงนี้เห็นไหม หนึ่งแล้วนะที่แตกต่างอ่ะ 2ดูตรง มันจะมองเห็นไหมตรงจมูกเห็นไหม ของ SF จะเป็นสีเทาล้วนแต่ของ major 2023 เนี่ย จะเป็นสีเทาแล้วก็มีสีเงินเงินนะครับสีเงินเงินขั้น ตรงหน้าอันนี้ มัน ดูในกล้องนะทุกคนมันมองไม่ค่อยแตกต่างแต่ถ้าเกิดมาดูของจริงเนี่ยจะเห็นเลยว่า ตรงนี้ใช่ไหมของเขาเป็นสีเทานะเนี่ย เทา คาดแดงแล้วก็เทา เป็นนะไม่ใช่สิเงินคาดแดงแล้วก็สีเงินแต่ตรงนี้เป็นสีเทา นะ ก็คือเงินเทาเงินแดงเงินเทานะดูของอันนี้ อันนี้เป็นเทาแดงเทาก็คือมีแค่สีเทากับสีแดงสองสี แต่อันเนี้ยเขาเคลือบเงินมีเงินมาอีกชั้นหนึ่ง ด้านข้างเห็นไหมด้านข้างอันนี้ก็จะมี สีแดงตรงนี้ด้วย ตรงนี้มีสีเงินนิดนึง ตรงนี้ สีเทาล้วนไม่มีอะไรเลย เห็นไหมเห็นความแตกต่างไหมอันนี้มาออกเงินเงินอันนี้ออกสีเทาทีเดียว ตรงคอด้วยตรงคอต่อไปตรงคอ ตรงคอของ 2023 เนี่ยก็จะเป็นสีเทาแล้วก็มีสีเงินสีเทาสีเงินเนาะ อันนี้เป็นยังไง สีเทาล้วนไม่มีอะไรเลย มีอะไรแตกต่างอีก โดยรวมก็จะมีเท่านี่อย่างหนึ่งทุกคนสีแดงที่คาดเนี่ย อันเนี้ย คาดเล็ก แต่อันเนี้ย คาดใหญ่เห็นไหมเป็นสีแดงใหญ่แถบใหญ่เลยเดี๋ยวที่อันเนี้ยถ้าดูดีๆอ่ะมันก็จะมีรอยเห็นไหมมีรอยให้แบบรอยเดิมอ่ะ แต่อันเนี้ยมันคาดระบายสีแดงเต็มรอยเลยเห็นไหม แต่อันเนี้ยสีแดงครึ่งรอยเห็นไหม มีสีแดงแค่ครึ่งเดียว มันก็จะเป็น detail นะสำหรับการลงสีเท่านั้นเองที่แตกต่างกันแต่โดยรวมคือรูปทรงเหมือนกันสีเทา ก็สีเดียวกันเทาเดียวกันแต่อันนี้มีเงิน มาดูข้างหลัง อันนี้เขาสกรีนไว้เลยเนาะว่า Ant-Man and the Wasp นะ 2018 อันนี้ 2023 ไม่มีสกรีนอะไรทั้งนั้น ไม่มีสกรีน แต่เขาไปปั๊มนูนอยู่ด้านล่าง ว่าเป็น Ant-Man and the Wasp Quantumania Only in Cinema Major เห็นไหม อันนี้ด้านล่าง ด้านล่างก็มี Ant-Man and the Wasp อันนี้ทุกคนถ้าซื้อ เซตนี้นะ390 บาทจะได้ ถังป๊อปคอร์นแบบนี้แล้วก็ได้แก้ว1ใบเดี๋ยวดูถังนี่ป๊อปคอร์นยังมีป๊อปคอร์นอยู่ไหม ซึ่งแก้วนะครับแก้วเขาจะมีเลือกกัน2ลายด้วยกันวันนี้หนึ่งก็เลือกไปทุกคนดู1ลายนะครับเดี๋ยวไปดูกัน นี่อันนี้เลยนะครับทุกคนอันนี้เห็นไหมหนึ่งเลือกมา มันจะมีอันนี้เป็น Ant-Man รูป Ant-Man สีดำ เห็นไหม สีเป็นแก้วพื้นสีดำแล้วมีแก้ว Ant-Man เนาะแล้วก็จะมีวงกลมแดงวงกลมม่วง วงกลมเหลืองวงกลมม่วง นี่ด้านหลังนะจะมี3สีก็คือจะเป็นสีแดงเนี่ยจะเป็นสกอตแลงนะ Ant-Man เนาะแล้วก็สีเหลืองเนี่ยน่าจะเป็นโฮปนะครับ The Wasp แล้วก็ สีชมพูอันนี้น่าจะเป็นลูกสาวเขาลูกสาวเขาชื่ออะไรนะ ลูกสาวชื่ออะไร จำไม่ได้ลูกสาวชื่ออะไรแล้วก็ในเรื่องเนี่ยลูกสาวเขาแอบผลิตชุดเองนะก็เลยมีชุดม่วงนี้ขึ้นมานะ ส่วนอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ นะก็จะเป็นสีออกฟ้าๆหน่อยนะทุกคนนะโดย detail เนี่ยหนึ่งก็ไม่ได้ถ่ายรูปละเอียดมาเนาะมันมีถ่ายมาได้แค่นี้ โดยรวมนะครับอันนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่น่าสะสมเนาะเห็นว่ามันจะมีของ SF ออกมาด้วยเดี๋ยวหนึ่งจะไปตามล่าหาของ SF ปี 2023 มาให้ทุกคนดูนะครับว่าจะเป็นยังไง ส่วนคลิปนี้นะครับก็ไปก่อนแล้วทุกคนถ้าเกิดว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดเป็นกำลังใจคอมเมนต์ใต้ คลิปนี้ให้หนึ่งด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย ใครอยากรู้ไหมว่าสนุกไหมอย่าลืมดูมี end credit 2 ตัวนะทุกคน ก็ดูเพลินๆสนุกดี